สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ พบกับดิฉันนางสาวศิรินภาบุญชื่นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะของผู้นำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ มีความรู้ด้านจิตวิทยากลุ่มสัมพันธ์ และเทคนิคการละลายพฤติกรรม สอง รู้จักวางแผนและการเตรียมการเพื่อดำเนินกิจกรรม สาม เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวเก่ง เข้ากับบุคคลอื่นได้ดี สี่ มีไหวพริบ มีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีความกระตือรือร้น ห้า เป็นคนยุติธรรม จริงใจ และวางตนเป็นกลาง หก ใจกว้างมีเหตุผลและยอมรับฟังความคิดของผู้อื่น เจ็ด สามารถอธิบายและชี้แจงกิจกรรมได้อย่างชัดเจน แปด ใช้คำพูดและภาษาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เก้า ให้ความช่วยเหลือแนะนำและสังเกตพฤติกรรมของกลุ่ม โดยประสานงานให้กลุ่มดำเนินกิจกรรมไปได้ด้วยดี วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอบคุณค่ะ